ทักทายสบายดีค่ะ พี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สู่คนค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ หรือว่าสวัสดีช่วงสงกรานต์บ้านเฮาค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่มาล่อนก็ขอถือโอกาสมาอำนวยอวยใส่ให้พี่ๆน้องๆมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ความเก็บอย่าได้ความไข้อย่ามีค่ะพี่น้อง กินบ่บกจกบ่ลงค่ะเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ <coughs> เต็งความตั้งใจอีหลีมื้อนี้คือแม่มาล่อนว่าสิพาพี่พาน้องไป สรงน้ำค่ะ ไปหดน้ำสรงน้ำขอพรจาก แม่ยายเฒ่าที่แม่มาล่อนนับถือเพิ่นค่ะ เพิ่นก็อายุแปดสิบกว่าแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าคุณยายบ่ได้อยู่ประเทศเยอรมันล่ะค่ะ เพิ่นเดินทางกลับประเทศไทยไปทำบุญสงกรานต์ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิกลับมาใหม่ค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่มาล่อนก็ขอถือโอกาสนี้อวยมาอวยพรให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แม่มาล่อนเนาะเบิดสุผู้สุคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ กะ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องก็ให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขค่ะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ